สวัสดีครับสวัสดีอาจารย์สวัสดีคุณพ่อทุกท่านทุกคนนะครับเนาะมื้อนี้กะ เหมือนเดิมเช่นเคยครับพบกันอีกแล้วกันนะครับมาหาอาจารย์ใหญ่ บ่ทันเห็นดอกเราบ่ทันเห็น เรานั่งอยู่ทางในพุ่นละเดี๋ยว เดี๋ยวลองไปเว้า หยอกๆเราเบิ่งมึงเราสิว่าจังได มันหลายอันครับ กะยังว่าละถึงเราบ่มีเนาะกะ แบ่งปันกันครับเราบ่ทันเห็นหรอกแต่ว่าเดี๋ยวอยู่ในนี่แหละคนน่ะ นี่ครับนั่งอยู่นี่พ่อจะเวียนสวัสดีครับผม
อ่าสวัสดีครับ
โอ้เป็นไหน
โอ้ยินดีไม่แห้งจำเก่า
ว้าก็ได้ใส่ท้องเสียใหญ่แท้
โอ้ยธรรมดาแบบลูกเอ้ยทุกข์ยาก
<laughs> เออ ท้องแห่งท้องแห่งตะบาทละแพงเนาะ
ทุกข์ยากปากหมองไปสันละใช้
อืม ได้ใส่ท้องเสียใหญ่แท้มื้อนี้อิหยังเอาอันนี้มาหยังสิเอามา
โอ
แจกพี่น้องสิเฮ็ดจัง้ได
ว่าสิเอาไปใบหน้าเถอะ
โอ้จะเอาออกไปไปทง
งั้น เอาใส่นก กำลังหัดต่อ
เป็นไงลุงนกขันไป
เฮ้ยขันยังไง นก
<laughs> โอ้ ลุงนกลงลงลงห้างไปสนอกินยาเองไปแยกไป
เพราะว่ามันบ่ได้ไปส่องมันจะเสียหลายมือแล้ว
เอามันมันขาดน้ำแล้วเตี๋ย
มา
เตี๋ย
ขาดจังเลย
เป็นไงได้ไปต้อนนกป่ะได้นะ
บ่ บ่ได้ไปก็ไปยังมาสอบข้าวเดียวมันบ่มีนกต่อบ่มีนกป่าดอกนกป่าบ่เห่า
เตี๋ย
มันแดดเนาะ
โทรเอิ้นสิเอาหยังให้เบิ่งก็ว่าเอิ้นกันมาเบิ่งนี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งนี่แม่นหยัง
โอ้ยมา
อยู่ไส
เบิ่งผนเนียดอยู่ทงพุ่นละ
เตี้ยโอ้ยพันเนียนอยู่ทง
ผนเนียดเฮ็ดค้อนบุญลองเบิ่งซั่นดอก
แล้วแล้วเตี๋ย
เฮ็ดหมู่อั่น ผนเนียดเสียดหมู่นั่นเฮ็ดลองเบิ่งซื่อๆก็แล้วแล้วละ
โอ้แล้วแล้ว
สารดังใส่
เหลือแต่สารดังใส่แต่ว่าเป็นจังไดวะเนี่ยคือกันกับต้นฉบับวะ
แม่น โอ้ยมันก็บ่คือของเจ้าเฮ็ดปานใดล่ะ
เตี๋ย
อืม
แต่ว่าหังเป็นค้อนบนอยู่มันฮะ
เออ ฮู้ฮู้ ก็สิใช้งานได้อยู่
โอ้สิใส่งานได้อยู่มันฮะโอ
เออ้
ก็เลยเอิ้นเอิ้นก็เลยโทรเอิ้นกันมาเบิ่ง
เออ เลยมาเบิ่งว่า
แต่ว่าหังอยู่ทง
ว่า
อ๋อ
หาจะมีผู้อยาก
เตี๋ย
แบ่งอยากปันไปสินะ
อ๋อ
เป็นตาเฮ็ดดีบ่
โอ้มันเป็นตาเฮ็ดอีกวะเตี๋ยโอ้
เอฟซีสู่คนนั่นล่ะพี่น้องปองปาย ผู้หาผู้แก่นกันผู้รู้จักกัน
โอ้ ผู้ผู้ที่ว่ามักพะเนียดราคา
เออผู้หา
กันเองเนาะราคากันเองเนาะ
เออหาเชียว่าอยากได้ค้อนบุญแปลกๆอืม
โอ้ เออ แต่ว่าเฮ็ดเฮ็ดแล้วแล้วล่ะที่หลังนึงตอนเนี้ย
เฮ็ดแล้วแล้วมัน ว่าท่านไหนมีมันอันน้อยพูดว่า
โอนลวดอ่ะ
ดวนน้อย
โอ้ครับเพราะว่า
มันเลยอ่อนเลยเฮ็ดที่
อันลวดเพราะว่าผมก็สั่งมาให้คุณพ่อเฮ็ดอยู่แต่ว่า มีนกหมู่ขึ้นชั้นนี่เด้นกหมู่เนี่ยเอาไปฝึกจากเทียไป
เอาออกอยู่ดิเอาออกจากหมู่นั่นแหล้ว
เตี้ย
มันก็ขันอยู่บ่มีนกตัวมานกปลามาขันน้ำมันเนาะมันก็ขันใส่กันอยู่
โอ้ บัดนี้มีตัวใดสิขึ้นศาลอีกบ่นกอ่ะ
มีแต่ลูกมันนั่นแหละ
เตี้ย
เออ
ลูกตัวใดตัวนั้นน่ะ
เออ
สิเอาตัวนั้นเตะขึ้นศาลต่อไปวะเนี่ย
แม่น
มีศาลใส่ไปล่ะ
มันบ่ยากเด้ไปหาพัดลมแล้วก็สิมาเฮ็ด
เตี้ยโอ้คันคัน
เออง่ายๆ
คันว่าสิเฮ็ดพัดลมคันซั่นอันอันถือมานี่เอากลับเนาะซั่นน่ะ
ไม่จะว่าจะสะลูกเอ้ย
<laughs> เตี้ยโอ้คันซั่นว่าสิใส่พัดลมก็สิเอาอันนี้กลับเหรอคันว่าซั่นน่ะ
จะว่าจะสั่นก็
เตี้ย
บ่ฮู้จักเด้ว่ามา
เอาเตี้ย <laughs> เอาครับเดี๋ยวไปถือมาให้เราเบิ่งก่อนเอาเราก็บ่ทันฮู้ดอกว่าเป็นจังได เดี๋ยวเอาไว้ประมาณนี้ก่อนครับ เอาครับก็เว้าหยอกเว้ากวนเราไปซะละนี่ เดี๋ยวเบิ่งเราสิว่าจังไดนั่นล่ะ สภาพนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ พุ่นล่ะครับมันบ่ได้ห่างบ่ได้หยังดอก
โอ้
เราบ่อยากได้ดอกติเนาะเอากลับรถแล้ว
โอ้ว่าซั่นลูกเอ้ย
แต่เอาเอา
โอ้
นี่แหละของรางวัลน่ะเอาอันนี้ละ
ยขอบคุณหลายๆนะลูกเอ้ยให้อยู่ดีมีแห้งให้
เออ
โชคๆมันๆขายนกขายหนู
เออ
ก็ให้โชคให้มัน
สภาพกะ มันบ่ได้ล้างซื่อๆดอก
อืมเฮ็ดแบบนี้มาดี
เอาอันถ้วยออกเบิ่งก่อนเดี๋ยวเราสิบอกวิธีล้างเอาถ้วยอันนี้ออกตั้งไว้เออมันถอดได้นั่นเด้เออ
อืม
เวลาจังเฮาสิทายถ้าหยังอ่ะปิ้นออกเออ
ดินดำจริงนะ
ไว้ดินดำซื่อพุ่นเด้นั่น
เนี่ย
เออ
เราคือบ่ให้เฮ็ดนะ
นั่นแหละ ว่าสิ มันกินดีอยู่เด้ ปิ้นเบิ่งทั้งก้นมันบัดเนี่ย มันใส่ไขควงสองตัวขันออกปิ้นเลย
หืม
ปิ้นเบิ่งเบิ่งเออ เนี่ย ขันตัวนี้ออกเออแล้วก็ขันตัวนั้นออกแล้วก็เทออกเออเวลาเขาอยากถอดล่างถอดหยัง
อืม ไหวด้วยนะ
หวานไหวเทียม
เนี่ย
อืม ไม่บักมี่ ไม่ขนุนนี่ แม่นละแม่นไม่ขนุนละเนี่ยเลี้ยงๆนะ มันตะกัดตะปีกายนี่ละ สารรุ่นแรกที่ว่าหัดเล่นนกดิน
อืม
จักเดี๋ยวอันไหนมาให้เนาะอยู่เฮียนก็หลายอันก็เลยหยิบเอานี่ละ
โอ้ ขอบคุณอะไร
เด้
ไม่เบิ่ง
คันบ่เอาก็เอาพัดลมละท่าน
โอ้ย
คันบ่เอาก็เอาพัดลมซะนะ
ว่าสิซื้อพอบ่มีเงินแต่เรื่อง
เออ ก็เอาอันนี้ละใส่นะ นั่นน่ะมองเสียบลักเฮ็ดไว้พร้อมน่ะเห็นบ่สองอันกี่เดอยู่หั่นน่ะ
เนี่ย
เออเอาลักเสียบไปหั่นสองอัน ได้ถือไลฟ์พี่ให้พี่น้องเบิ่งนำได้ไหมปิดไลฟ์เบิ่ง นะครับบ่โคตรสนาหลายดอกเออนั่นล่ะ
ครับ
ถือตั้งเบิ่งก่อนนะตั้งเบิ่งดีๆเออ
นี่ละ ลูกชายเอามาให้
อืมนี่ครับ
ให้เป็นของขวัญ
ว่าบ่มีน้ำเพิ่นเอาก็ดิ
บ่มีน้ำเพิ่นบ่มีสารเอาแต่แต่สารพัดลมใส่
เออ หาหาซานพันลม
ลูกตน ได้แต่สารมาให้ใส่นก
นี่ครับ
พอดีกับนก ที่ได้ออกจากพ่อจากแม่
เด้ เขามันเป็นตัวแม่เด้
ตัวแม่ก็ทับมาเอาตัวผู้
โอ้
มันก็หมอบจนเด้
นี่ครับก็ เดี๋ยวนี่ครับแล้วก็ บ่ทันมีตัวขึ้นซานตัวเดียวเนี่ย
บ่
โอ้บอกก็เก็บไว้ก่อนซั่น เอาครับเดี๋ยวเอาไปประมาณนี้ก่อนครับเดี๋ยวผมพายางไปเบิ่งลูกนกเล้าบัดเนี่ย
ที่พ่อของเปียกมันไม่แบบ
อืมครับนก
สายฝนมันก็เรียกว่าขัน
นกพะเนียด ของเรากับบ่ว่าแต่ของไผครับเดี๋ยวเนี่ยท้ายขนเบิ่งขนอยู่หน้าอากลากอยู่นั่น
สายฝนบ่ขันเลยเจ้ ขันก็โต๊ะโต๊ะแก่ๆนะ
อืมท้ายขนครับนกคุณพ่อกับท้ายขนเฮือนพุ่น ขนเต็มตุ่มเลย นกเรากับท้ายขนคือกันเอาเดี๋ยวไปเบิ่งลูกนกน้ำเล้ามึง อยู่ข้างเฮียน
เด็ดช่องมึง
ใส่ เป็นตะหอนเอาแท้
นี่วะ
หรือเป็นสิอ๋อนี่หังมันน่ะ โอ้เมียไข่แล้วตัวผู้หรือตัวเมียล่ะตัวนั้นน่ะ
หืม
ตัวผู้หรือตัวเมียตัวอยู่ในหังอ่ะ
ตัวตัวเมียด้วย ตัวเมียเมีย
โอ้
โอ้งามแท้ คือปีกคือดังๆมา
ใส่บาดังดอกสีนี้ละ
ข้องามครับ
เพื่อนน่ะงามคัก
โอ้งามครับวะ
อืม
หัวข้อได้เลยวะ
เป็นตัวผู้
น่ะเบิ้งเบิ้งเบิ้ง ข้องูสิง หัวดีข้อดีไรดี
อืมใครจากหน่วยอยู่ไหนฮะน่ะ
สอง
เดี๋ยว สองหน่วย
แม่น
แหนมไข่เรียบร้อย
แม่น มันได้ออกงานบ่
อาทิตย์หน้าเอาออกได้รถ
เนี่ย
ลูกนกเอาออกพร้อมกันเพราะว่าของของลูกมีตัวหนึ่งอยู่ต่อซ้ำกันนี่แหละ
อืม
เดี๋ยวบัตรเอาออกจังนั่น
เปลี่ยนกันดิ
เอาสิเปลี่ยนหยังหรือว่าจะเอาตัวนี้ขึ้นชั้นกับมัดขาตัวนี้ลนนะ แต่ว่าจะเฝ้ามัด
โอ
เอาเลี้ยงใส่ตุ่มธรร้มดาก่อน
มึงสดับปีกดู
ฝนนะ
บื้อที่จันเลยวะ
อืม เสียน
หัวหัวก็ได้
เสียนซอเต็มหน้าเอิกมีบัวแต้มวะ
มีเหลี่ยนี่ดี
เฮ้ย
นี่ดี นั่นน่ะ
เอามันมีบัวแต้มคือพอผมปกติเอาอีหลีอ่ะมีน้อยหนึ่ง
มันมีเหรอมันว่าท่านไงเนาะ
เออ เอา
สวมไงขึ้นนี่บ่แต้มซับอันเลยนะ ทีนี้ก็เห็นเป็นจุด
อืม ไข่สองหน่วยนี่ครับลูกนกแล้วก็ใหญ่ไว้อยู่ครับมื้อนั้นเฮามาเบิ่งกัด ตัวบ่ทันใหญ่ปานนี้มื้อนี้มาก็ใหญ่แล้ว โอ้
หัวได้เลยว่าหัวก็พอ
เอาน้ำมาใส่อีกน้ำร้อน
กับไร
<coughs> น้ำมันอยู่เลิกแล้วนั่น นี่ครับ ช่วงนี้อากาศร้อนต้องเติมน้ำมื้อนึงเติมเข้าไปเลย เติมดูๆอ่ะนี่ครับกับประมาณนี้ครับผม
ไงพอเราทั้งทั้งหลัง
นี่ครับก็ตามที่เขาได้เบิ่งนกคุณพ่อไป อ่ะมื้อนี้มันนกพ่อแอบหรือนกอีหยังจังไดก็
แม่น
พ่อแอบแล้ว แบ่งหลายปานใดล่ะ
หืม
แบ่งหลายปานใดหมู่นกแอบเนี่ย
จะหาไว้กันไป
เตี้ยวะหาแดงขึ้นไป
เออ
โอ้
ตัวนี้ตัวเขาไปต่อ น้ำกันมัน เดือนไหน
ท่านหอดขวบไป
เอาเข่าเขียวไหม
ตัวใดเนี่ยได้อยู่ไหนตัวเนี่ย
อ้าวแจ๊แต่มาหันลงใส่นั่นไหมอยู่
โอ้บักรีโมทเสียนะ
เออเดือนไหน
โอ้ แล้วอันตัวที่คาดว่าจะเป็นบักอ้างกับบักเทพพนมเนี่ยสองตัวที่ว่าพอจับออกมาอยู่ไส
ปากออกไปแล้วเจ้ามันตัวไหนมาคู่เนาะ
เป็นไงวะ นั่นแหละอยู่ไสบัดเนี่ย
อยู่บนละ
โอ้หอยอยู่ทงหมดเลยนกงูนั่นน่ะ
อืม อืม
โอ้อัน
มันก็ขันธรรมดามันมาคุ้มของเจ้าเลย
เออ แต่ว่าบัดตอนอยู่ในกลุ่มไงมันหัง
วันนี้ผมยังคู่กันเลย
โอ้มีตัวหนึ่งโยกปีกคูต
อืม
ัวหนึ่งบัดเป็นอ่าง
งั้น
อืมครับก็ ลูกนกของเราก็ใหญ่ไว้อยู่หมู่ลูกนกที่ว่าพอเองก็ เสียนซองาม คันเป็นตัวแม่ก็เอาไว้ผสมต่อ
อืม
คันเป็นตัวผู้กับผู้ขาขึ้นซานเลยแหละเด้
งั้น
อืม ครับก็ มาเบิ่งนกนำคุณพ่อ อ่ะครับเดี๋ยวก็ไว้ประมาณนี้ก่อนครับ เอาครับก็ สงสัยตัวแม่พะนะคุณพ่อว่าก็เลยบอกผมมาเบิ่งพะนะผมก็จักสิเบิ่งจังไดเนาะ แต่ว่ามันค้างขาวเลยครับนะนกตัวเนี้ย โอ้
แต่ว่าขันมันหมดเนี่ย
ยังว่าน่ะมันค้างขาวนั่นน่ะขนค้างนั่นน่ะนั่นน่ะ
เนี่ย
ค้างขาว เออนกตัวนี้ค้างขาวครับนั่น นั่นนั่นนั่น เออเพราะว่ามันคือตัวแม่ มันเป็นยังไงนั่นน่ะมันสงสัยยังไง
สงสัยจังวะ เขาจดเขาจดแล้วโดนเติบ มัน ใส่ขน เอ้า
เอ้า
มันตัวแม่หรือใส่ขนที่สุดเลย
โอ้
ผมบ่ได้จับเบิ่งดาวมัน แต่เบิ่งดาวมันก็สิสั่นห่างๆจังไง
อืม แต่มันค้างขาวกับมันนี่ก็เลยเอามาเทียบใส่กับตัวนี้
เออมาเทียบใส่กันมันเป็นตัวแม่ก็เอาใส่กันเลย
โอ้ถ้าเป็นตัวแม่ก็ยอใส่กันอีกเลยที
เออ
โอ้ผสมอีกแล้วเนาะบัดนี้เนาะ
วันนี้เอาเจ้าของมาเลี้ยใส่กันเลย
เออ ครับ ค้างขาว เราสงสัยว่าเป็นตัวแม่เอาสิแม่สิผูกก็ลองเบิ่งครับกันเอาไว้ใกล้กันดูๆกัน เอาไปมาเดี๋ยวคันเป็นตัวแม่กับไข่รู้ดอกดอกคิดว่า
มันสิพอใครหรอไป
ยังวะ
มันบ่ทันหลายเดือนนี่ละห้าเดือนสี่เดือนห้าเดือนนึง
พอแล้วมั้ง เต้ มันยังน้อยอยู่ก็อีกสองเดือนพุ่นละสั่น เราเบิ่งอีกจากสองเดือน
แต่ว่าเป็นนกน้อยยังไม่ใหญ่ปีกนกน้อยแล้วตอนนี้
โอ้ บ่แน่มีส่วนเขาว่าคันอายุยังน้อยอยู่อ่ะนี่ หมูตัวนกค้างขาว อ่ะ วันนี้ก็เดี๋ยวครับก็จะเอาไว้ประมาณนี้นะครับวันนี้เดี๋ยว อีกคลิปหน้าค่อยไปต่อกันอยู่ทงครับบัดเนี่ย
ห้าเดือนนี่แหละ
คลิปนี้เขาอยู่ในบ้านครับเดี๋ยวอีกคลิปหน้าเดี๋ยวออกไปทงน้ำล้าวครับเดี๋ยว
พุ่นน่ะขนล้นหมดนก
ครับผมก็เอาไว้ประมาณนี้ครับเดี๋ยว กสิพา กันออกไปเรียนยุทธงคอยไปต่ออีกคลิปหนึ่งครับก็เอา คลิปนี้นะครับเนาะก็เอาไว้ประมาณนี้นะครับคงกสิขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผู้เฮ็ดคลิปนี้นะครับจะได้เฮ็ดคลิป เกี่ยวกับเรื่องนกเขามาฝากพี่ฝากน้องฝากคุณพ่ออาจารย์ ทุกท่านทุกคนคือเก่ามื้อนี้ครับคุณพ่อเวียนขอลาไปก่อนพ่อสวัสดีครับผม
ครับ